แล้วกับก้อยเราเป็นยังไงบ้างวันนั้นได้ฟังคำตอบก้อยไหมในงาน
ครับ อ๋อ
ซองแดง
เอาเหรอเออเห็นแป๊บๆอ่ะเห็น
ว่าให้เธอเป็นคนบอกเองถ้าอยากจะ return
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงอ่ะ
ใช่เปล่ารถ
อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
รถไอ้คุณคุณไปพูดคุณ fake news นะ
อ่ะเดี๋ยวเปิดนะเปิด
คุณ fake news นะเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
อ่ะเขาพูดยังไงอ่ะ
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะเขาบอกว่าเขาเขาแค่บอกว่ามีอะไรต้องการอะไรให้ไปบอกเขาเอง
อ่า
อ่าประมาณนั้นนะแต่เรา เรากลัวว่ะพี่เราแบบไม่รู้ว่ะ ผมกลัวเขาว่าผมเกรงใจอ่ะ
อ่าแต่เขาก็เขาก็ไม่
อืม ผมห้าวไงผมห้าวก็อย่างนี้แต่ว่าเวลาผมเจอก้อยผมเป็นอีกคนนึงนะผมห้าวเฉพาะพวกพี่อ่ะผมเจอก้อยแบบสมมติก้อยอวยพรมันเกิดผมอะจ้าคุณจ้าเหมือนจริงๆกลัวก็ไม่รู้เป็นอะไร
เขาให้ของขวัญวันเกิดมา
เขาไม่ได้ของขวัญนะพี่เขาแค่เอ่อ ดี เอ็ม มาครับบอกว่าเขาก็พิมพ์พิมพ์มาเตือนแบบยาวๆหน่อย
ยาว
พิมพ์มาเตือนยาวๆแล้วก็ขอให้เรามีความสุข อย่าไปใช้ชีวิตเบียดเบียนคนอื่นต้องการอะไรก็ให้บอกเขา แต่เขาขอไม่ลง story แล้วกันเพื่อความสบายใจของทุกๆฝ่าย
อ่า
เขาพูดเงี้ยพี่เราก็จ้าจ้าจ้า
อ่าพี่ถามพี่ถามจริงๆถ้า
เราก็ได้แค่นี้แล้วก็จ้าจ้าก้อยจ้า
แล้วไม่ไม่ถามไปว่าเออต้องการของขวัญคืออยาก return กับเธอไม่มี
ไม่ฆ่าพี่กล้าพูดกับใครไหมล่ะไม่รู้ไม่เหรอรถนะคุณเก่งขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงๆหลายๆคนก็อยากจริงๆหลายๆ
ไอ้ไม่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 
ไม่หลายๆคนอะไรพี่ไปลงปุ๊บมีแต่คนด่าผมคอมเมนต์นะ
มีบอกมีหลายๆ
ปล่อยก้อยหนีไปเหรอ
ใช่คอมเมนต์นะมีแต่ด่ามีแต่อะไรเงี้ยผมเห็นแล้ว
ไม่แต่พอมันผ่านมาแล้วมันก็ตกตะกอนหลายคนก็รู้สึกว่ามันน่าจะกลับมา
มีแต่พวกพี่เนี่ยเชียร์กับเพื่อนๆฮะ
ก็ฉันอยากเห็นคนรักกันอ่ะ
เธอบอกเธอปรับปรุงตัวแล้วไง
เออ
หลายๆคนเขาก็อยาก
ไม่นี่เป็นคอมเมนต์นะเดี๋ยวด่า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 ไม่ได้นะใช่ไหมพี่
เออ
ด่ากันจังเลยแหมแต่ละคน
เพราะตอน ไม่เพราะตอนเพราะตอนแรกเรากระซิบหูหมาหูหมาก็ทำให้แล้วไง
อะไรนะ
เราบอกว่าหมาอย่าเพิ่งตายกับหมามันก็ยังอยู่ทุกวันนี้
ก็ไม่มีอะไรเราก็แค่ไม่ใช่เราก็แค่บอกเขาว่า ไม่ต้องการให้ช่วยอะไรก็ช่วยเลี้ยงน้องหมาพอ
แต่เราไปแต่เราไปบีบหมาไง
อะไรเงี้ยไม่แต่ว่าเราไม่แต่ผมว่าเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดถึงเวลาที่เหมาะสมอะไรพี่โปเชะก็ไม่รู้ไงอันนี้เราก็ไม่ไม่รู้ไงอนาคตแต่ว่าวันนี้มันก็ อืม
แต่เราเชียร์นะ
ขอบคุณครับรถ ขอบคุณนะจ้ารถจ๋า
ไปเรื่อยเลย
แสดงว่านิกกี้ก็มองว่าถ้าถ้าสมมติในอนาคตมันมีการ return หรือมี อย่างนี้มันก็มันตามความรู้สึกเรามันก็
มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะพี่ใช่ไหมล่ะ ไม่ไม่รู้ว่าจะบอกว่าไม่ return มันก็ไม่ไม่รู้อะ
อ่า
ใช่ไหมล่ะมันก็มันก็มันไม่ได้ไม่แน่นอนอะ ใช่ไหมล่ะ
ตอนแรกไม่ติดเลยตอนนี้มี
อ่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนอ้าวยกเว้นผมอ่าสมมติถ้าเกิดผมแต่งงานไปอะไรเงี้ยนั่นจบแล้วพี่ก็ต้องเลิกถามเรื่องนี้แล้วใช่ไหมล่ะอ่าใช่ไหมล่ะหรือว่าเขามีแฟนอะไรเงี้ย
อ่า
พี่ก็ต้องเลิกถามเรื่องนี้แล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่า
ไม่เพราะหลายคนมองว่าก้อยเอาเราอยู่และเข้าใจเรามากที่สุดถ้าเทียบกับ
เขาก็เอาเราอยู่อ่ะพี่เขาก็ดุ เขาเขาไม่ได้ดุหรอกเขาเขาเรียกว่าเขาเขาเรียกมีความเป็นผู้นำอ่าอย่างนี้ดีกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งมีความเป็นผู้นำแล้วก็ผู้ชายกระล่อนอย่างเราก็จะเกรงใจ
อ่า
อ่าใช่พี่
มองภาพในอนาคตตรงนี้ก็กลับมาคบกัน
เออ จริงๆมีความรู้สึกอยากอยากไหมคะ
อะไรนะ
อยากกลับไป
มันไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เออเดี๋ยวเขาบอกแล้วอยากได้แล้วบอกเขาเอง
การไม่ตอบคือคำตอบ
อืม
เคยเคยมี moment ที่อยากจะเดินไปบอก
อะไรพี่
กล้ามา
อยากเดินไปบอกเขาไหมมี moment แบบมีช่วงจังหวะหนึ่งที่แบบ อยากเดินไปบอกอะ
ถ้าเมาเมาอ่ะมีถ้าเมาเมาอ่ะมีส่งรูปหัวใจอะไรเงี้ย ถ้าเมาเมานะพี่
อ่ามันเป็น
มันเป็นจิต
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เพราะว่าจิตใต้สำนึก
ถ้าเมาเมาอ่ะถ้าเมาเมาอ่ะก็จะมีเป็นหลายคนนะเวลาเมาเมาพี่นะคิดอะไรไม่ออก
แฟนเก่า
ใช่ไหมพี่
หันมาทางนี้หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ส่ง อ๋ออะไร
ไม่แต่สภาพเนี้ยน่าจะเมาแล้วอ้วกไม่น่าจะเมาแล้วส่ง
ถ้าเมาเมาเอามีเอาคนไอ้มีเยอะไอ้คนเมาเมาอ่ะพิมพ์อะไรเพ้อๆไง
เมาแล้วอ้วก
เออ
เมาเมามี มีเอาพี่มีไหมล่ะเมาเมาพิมพ์หัวใจไปให้สาวมีไหมมีธรรมดาผู้ชายเข้าใจกัน
แป๊บนึงนิกกี้มันจะร้องไห้แล้วเนี่ยมันจะร้องไห้แล้ว
เฮ้ยพี่อย่าร้องดิเฮ้ยร้องไห้เหรอเฮ้ยพี่เศร้าเหรอพี่
ขยี้แล้วเนี่ย
อาร์ตโอเคป่ะ <laughs> ฮะ แฟนทิ้งเหรอพี่ แฟนทิ้งเหรอ
จบจบจบ
เอาดี
เรามีเรื่อง
แผลสดเลยเหรอ
เราเรามี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เราลูกผู้ชาย
ไปต่อไปต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปฟังเพลงพี่ตูนช่วยได้
นิ้วไปโดนอะไรมาก่อน
ล้มพี่อุบัติเหตุครับ ล้มนิ้วหักครับ
แป๊บนึงล้มในวันเกิดเหรอหรือว่า
ก่อนก่อนหน้านี้ประมาณสักสามวันพี่ก็ถือว่าแก้เคล็ดเพราะปีที่แล้วสงกรานต์หัวแตกไปแล้วไง
อ่าใช่
ปีนี้ก็นิ้วหักก็ถือว่าโอเคละ ใช่ปีฟาดเคราะห์
เออแต่ปีแต่ปีที่แล้วคือ
หัวแตกครับ
หัวแตกมีคนดูแลนิ้ว นิ้วหักคือมีคนดูแลเปล่า
ครับพี่ ก็ปีนี้ก็มีน้องๆพี่
อ่า
ไม่มีไม่มี อ๋อไปหามีไปหา มีไปหาไงคะ อะไรจ้า
จริง
มันก็มีจ้า
ทำไมไม่เล่า
มันก็มีอะไรล่ะพี่ มันก็เรื่อยๆแหมชีวิตลูกผู้ชายใช่ไหมล่ะพี่ มันก็เรื่อยๆผมหาพวกไง
เดี๋ยวนะแกตอบมาตลอดแกไม่เห็นเลยนี่เลย
เอาผู้ชายก็เข้าก็ก็เข้าใจกัน
ยายเราตอบ
มันก็เรื่อยๆพี่ คนล่าเริง คนล่าเริงมันก็มีบ้างไหมผมบอกแล้วว่าผมชีวิตผมมา พี่น้องผู้ชายหมด สามคนพอผมอายุสามสิบกว่าผมก็ตกตะกอนได้ว่าผมไม่ได้อยากมีพี่น้องผู้ชายเพิ่มแล้ว ถ้าเกิดจะมีพี่น้องอะไรก็ขอให้เป็นผู้หญิงแล้วกันเพราะผู้ชายผมไม่เอาแล้วผมเบื่อ
โอ้
ผู้ชายผมก็คบแค่ป๋องกพลพอแล้ว
ย
แจ็คแฟนฉันพอแล้วเบียร์ใบหยกพอแล้วคนอื่นผมไม่เอาแล้วผมพอแล้วอืม ใช่จ้ะ ก็เลยยังอยู่อย่างนี้ไงพี่ <laughs>